ไปเอาน้ำรถไป
มันคือมีไข่
สบายดีเด้อป้าลุง ไปรถค่ะ ไปรถ ว้า ค่ะ มือวิกขี้ตมแตกจ้า ไปรถ ไปรถ หน้าประตูใกล้น่
ะ ไป ไป
น่ากลัวหลายกลัว
ไป อุ้ย มีหยังอันนี้
ตัวหางไข่ออกมาให้หลานเบิ่ง
ไข่
มาอยู่เมืองนอกพี่โล
ไป ไปเบิ่งนอกไป เน่านำ
แต่ว่าต้มอันนั้นลืมนะเจ้า
เออ ลืม
มันอันนั้นอยู่บ่
ต้มในวาสนาแล้วสิกินกับข้าว กินข้าว
นี่นะตาย
วาด วาดไข่วาด
น่ะ อันนี้กูว่ามันไข่กินนี่ไม่ใช่ หมูคือเดิมๆ กับขาวเนาะ
ไข่เฮาได้นะ
ฮะ
ไก่บ่งาม
บางๆ นะแม่นจ้ะ
บ่นะ
ไข่ตอก
ไม่ลายคือกัน
เออ ไข่ตอกไว้นี่นะ
มันไข่ไหม้ได้พอ ไข่ไหม้ เมื่อกี้นี่บ่ได้เห็นเมื่อกี้นี่นะ
มันมาไข่ไหม้ได้ มันบ่ได้น้อยได้ มันเผื่อมันสิไข่เบิดนะ
เอา
ไข่มัน
จะจงเม็ดให้มันหน่วยหนึ่งไปเม็ดของเก่า ออกช้าตัวนี้นะ
มันบ่เน่าบ่นี่
บ่เน่าได้นะ
เอาโลด เลือกเอาตัวมัน
มันยังกูเก็บมันข้อไก่มาต้มยังแซ่บแต่ก่อนนี่ มันน้ำลาย
บ่เน่า มันบ่ชอบได้ อันกาบมันหนา
มันกาบมันหนาได้ไข่นี่นะ
ไข่ไก่ตอกจ้า
กูเก็บมันน้ำไก่เฮาก่อนนี่ พืชมันน่ะ สองหน่วยผมมาต้มกินยังแซ่บอยู่คือเก่า
ถุงยางไป
ถุงยางน่ะนะ พุ่นน่ะนะ ถุงยางน่ะ
กินคือตุ้ยๆ พอ
ตุ้ยยางลูก บ่แม่นถุงยางอันนั้น พี่ได้เฮ้ย
อันนั้นก็ได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอก อันนั้นใส่ไข่ซื่อ วัด บ่สิจับไม้ที่ตู้บ่ซะ
น้ำง่วงอันนั้น น้ำง่วงกระตุกคนได้ ถุงยางเก็บบัดนอกก็ไม่กิน
เอาจักสี่ห้าหน่วยนะ เมียนมันไข่อีก
มีตู้ให้วาดกิน
เนาะว่าเนาะ
ว่าเนาะ
เก็บเอาลูก
มา มาเก็บแม่ มาไข่นี่มา
เก็บไข่ไป
เก็บไข่ใส่ถุงนะ
เก็บไว้เลย เก็บ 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 เก็บ
เก็บใส่ถุงนี่
เก็บใส่ เก็บใส่เป็นบ่
เก็บใส่เลย
บ่แตกเด้อ
ค่อยเด้อ ค่อยเด้อ ค่อยถิ่มเด้อ
โอ้ย
ใส่เด้อ
แตกได้นะ
โอ้ย แข็ง
ค่อยๆ ค่อยวาง
เก็บเอา
แตกจังเลย
ว่าเลี้ยงกินไข่มันสิได้แตกดอกของสิเทนะ
เอาพอแล้วลูกวันนี้
ไข่กินได้ไข่นะ
พอแล้ววันนี้ เมียนให้มันไข่อีกวันนี้
เอา
เก็บเอานะ เก็บเอาแล้ว
พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว เมียนให้ผู้ตู้วันนี้ มันให้ตู้วันนี้ เออ
ตู้บ่ เออ นะ คือจะเอาไปเมี้ยนกันเด้อ
ทางหาเก็บไข่นี่ ท่านมีของมีให้เหรอ
เอาไปเฮ็ดใส่
เฮ็ดมาชื่นนั่นแหละ
ชื่นนี่นะ มื้อฝนตก
ฝนตกแล้ว
มื้อฝนตกนี่แห้งนะ ยันว่าฝนนั่นแล้วเฮ็ดแข้งคนเฮ็ด
พี่
เฮ็ดแล้ว
ไปเลย
โอ้ย ไม่เลย ไม่เลย
ไม่เป็นตู้คนนั่นลูกหละ มัน
เฮ็ดใส่ได้
คนบอน
บ่นั่นเด้อ เฮาก็มีไข่ที่นี่นะ
บ่ไข่หรอก
ของที่จะเอาเมือ
เอาไปเรียก
ไข่ มีหมากน็อตสองหน่วย มีใบตอง
มัวนี่
เอาจะสิไปไล่มันยังงัวมันอยู่แต่มันโล
เอ้า จะเก็บบ่ได้บ่ไข่นะ มันอยากลงแตกบ่ได้ค่ะ ไข่ขึ้นไปเลย
แตกปัวไอ้ดิ เก็บเอาโลด
เอาไข่นะ
อ่ะ เก็บไข่ในตู้เลยโลด
เก็บเอานี่
มา เก็บไข่ใส่ถุงให้ตู้แน่
เก็บ
เอามาเก็บไว้
เก็บ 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 เก็บ
เก็บให้ประตูแน่
เก็บใส่ถุง ถุงยางนะ เก็บใส่
มักคือหยังนะ
เก็บใส่ เออ
มันถิ่มแฮงเด้อลูก มันแตกนะ
แต่พยายามมันก็ต้มกินด้วย เก็บใส่
เพิ่นบ่ทันใจ เพิ่นสิเอาสองหน่วย ภาพสองนะ
เก็บใส่ เก็บใส่นี่ เออ เอาเก็บเบิดนะ
<laughs>
เก็บอีก ยังหน่วย
ยังหน่วยหนึ่งไงลูก
ยังหน่วยหนึ่งนะ
บอกไก่ว่าบัดนี้ไข่อีกเลยเหรอ
ไข่อีกด้วยค่ะ ใจเลยทางนี้
เจ้าก็ไปสร้างของเก่าไหน เไป
เอาไปไว้หม่องเก่าอันนี้
ไข่มันไข่เหมือนมันไข่ของเขาบ่ใกล้มันแบบ นางเอ้ย หอยไม่ได้กระปูนะ ไป
หัวมันนะ
บ่จะดิ้นไหมติลูก
มาทำไว้ต้มกินได้จังไปบอกวานว่ามัน
บ้าสิกินบ่ไข่ แล้วว่าต้มให้แล้วได้
แม่กินได้แม่
กินบ่ลูก กินบ่
เอามาก็ใช่เลยแม่
เดี๋ยวสิไข่อีก
เออ มันว่าไข่นะ บอกนี่
ตัวเดียวไข่เนาะ
สามตัวไข่มันก็ได้หลายเลยนะ
สามตัว
เออ
ไข่ไปดูที่ เฮ้ หนาไม้เลยค่ะ
เออ
ไก่ตอก
เรื่องกับไข่เนี่ย ยามัน ไข่เป็นโชคกับไข่ ยามัน
มีแต่ของเฮาได้ยัง ของเอาอินเอามากระต่ายเบิด
อันไก่นั่นนะ เออ
ตายเบิด เฮาว่าไข่มันหลายแล้วว่าบอกเพิ่นมัน
หลายกินได้ปี กินแล้วกินได้เลย
ไม่ใช่ไข่นะ
บ่ได้กินแต่ไข่
มันบ่ มันก็ให้มันบ่ก็ย่านมันบ่มั่นใจ
ยามแลง ยามแลงก่อนแม่ใช่มันบ่ มันผลบ่ห้ำมัน
ยามนี้ผลห้ำ
มันผลห้ำเลย ยามมันเน่ากินเท่าไหร่
มันสิไข่ขึ้น มันสิขึ้นไข่ขึ้นอันนั้นเนาะ
เออ มันไข่ใส่ขี้ดินเนาะ
เฮ็ดหยังอ่ะ นี่ตีเกิบขี้ตมไม่โด
ไข่ ไข่ บ่ มันเป็นไก่นะ ยามัน
บ่มีเอ้ยนา เอ้ยนาบ่อยู่เถียงมื้อนี้ เอ้ยนาบ่อยู่
เพราะว่ามันเป็นไก่
เป็นไก่ได้เลย เอาเป็นไก่ก็คือตัวบ่กินประมาณนี้แหละ
มาพี่ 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 อย่าดิ้นขี้ดินไหม ฮ้อนแดดนะ มาไว้
แต่ก่อนเก็บให้เขาบ่ แต่มันนั่นบ่เนี่ย ของมันมันบาง มันก็บ่ง่ายเนี่ย
เอาเจ้าก็เก็บใส่รุ่นต่อใหม่อีก รุ่นต่อๆ ไป
มีไก่ไข่เนาะ
นะ เก็บเนี่ยเป็นหน่วยเล็กตัว
ให้เป็ดในผักให้ใบเป็ดผักหึงค่ะ
เป็ดก็บ่ได้หึงปานใดแล้ว
กะมันมักหนา
ชื่อมันขอหนึ่งได้ว่ามันเนาะบ่
แต่ก็ว่าแหละ
แต่เมื่อไก่บ่นี่นะ เป็นไก่คือกันเนาะ
เป็ดเมื่อเดือนนี้ก็บ่ได้อันนี้ตัวนี้นะมันมานานออก
อยากดิ้นขี้ดินมาลูกว่า
เดี๋ยวเสียมน้อยนะยันสตีนนะ
นี่เสียน้อยนะนะ
ใช่
เสียมมือแล้ว
เป็นบ่เรา เป็นบ้านได้
ว่านะว่าเสียมน้อยว่า
เออ
ปะไม่นะ
จับมือแล้ว
เอาไปไว้ให้ไม่ตู้ไม่นะ
จับตีน
เอาไปไว้หูไปไว้ก่อน เอาไม้ให้ตู้ก่อน ไม้นะให้ไม่ตู้
มาลูกมา เออคนบ่ให้ก็บ่ให้หรอก
คุดบัดนี้คุดจิรอไป เออคุดโดดบัดนี้
พูดบุญยอดพูดเป็นบ่
คือเป็นบ่
เป็น
จับตีนพระเจ้าเด้อ
ตัวเองแล้ว
จับตีนอีหลาบ่คืออีคุมบีจุนกะจับตีนน้อยจับที่เสียน้อยมาลูกจับตีนพระเจ้า
มา
คือตีนดิ
คุดแม่กระปูจิรอนะ เอาแม่นคุดกบบ่เสียมบ่
ไปเก็บกบเด้อ
พูดกบเด้อย่านกบบ่
เออ
ชวนยังนะ ชวนขี่บ่ขี่ไก่บ่
เฮ้ยนะ
ได้บ่
โอ้โหว่า
ตู้ใช่
เดินไปเชื่อนี่กัน
บ้านนี่ขี่นี่บ้านมาชวนทีมแน่
โอ้โหจะได้
นี่ขี่นี่ นี่
ชวนทีมนะชวนทีม
นี่
ไปในงานดีหน่อยเลย
ชวนทีมรถ
ชวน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 
ชวนทีม
แพงมันไปรถ
ไอ้เลย
มันเห็นเป็นคนใหญ่
ชวนนะแม่ขี่นะ
ไอ้นะยังอยู่ได้นะคุณ
ปวดชวนนะมันเขียวนะแม่
คุณยังอยู่คุณเจ้าคุณ
นี่ขี่นี่ชวนแม่นี่ ขี่ไก่นี่ชวน
เด้อ ทิมชวนทิมทิมเด้อไอ้นะ ชวนเอา โอ้ย คนบ่นั่งเลยคนบ่อยู่ซื่อๆบ่เป็นนี่
คนดูอ่ะ
มาว่า
คือเสียเรื่องมหาวิทยาลัย
อ่อนๆสิ
ใส่สบาย
อย่าดินขี้ดินไหมลูกอย่าจับเอาเสียมชวนเอาละพ่อ
ส่งนะครับ
เออคุดฉันแล้ว เออฉันแหละระวังเด้อ บ่จับบ่จับเอาจับเสียมจับละพอ
เออ ใส่หลุมพุ่นมานี่
<laughs>
เด้อ
จ้าจ้าจ้า
ให้สีเบาโน
เออ
มาให้แม่มาใหม่นะมาแม่จะเอาไปไว้ให้แม่ตู้คนนี่มา
แม่มีตู้คนนั่นมัน
คนบอลนะมาให้เป็ดนี่มา มาให้แม่มา มา ไปสิเอาไปถิ่มของเรา
เรื่องของเก่าแล้ว
อย่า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 มัน อย่าอย่าห้อง
มาขุดอยู่โฮมพี่ใด มันฮ้อนแหลนหัน
ใช้ว่าชวนขี้ไก่นะ ชวนมันยังอยู่นอกผูยามนอกนั่นนะ วะ
วัด มาขุดอยู่โฮมพี่มาลงมา พี่มาขุดอยู่พี่ก็ได้มาพี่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 เฮ้ย พี่ นี่นี่ นี่ขุดนี่
ใช้
นี่ขุดรอดนี่ นี่ชวนนอกขี่นี่นะขวยมันกี่รอนะ ขุดแม่ขวยจีโปมฮะ น่าน้ำตีนลูกหั่นขวยจีรอนั่น ขุด เออขุด อู้ขุดบัดนี้เห็นว่าฮูมันนะ
หน่วย
เห็นว่าฮูมันนะ เบิ้งแม่จะขุดให้เบิ้ง
ได้ไงนะ ได้บ่นะ ป้าโทษตัวใหญ่แท้เลยนะ
นี่จะกี่ดอก
อ๋อตัวสิจี้บ่ มีบ่ไผ่
เพิ่นสิให้ไผเด้บัดนี้
หืม
เพิ่นสิให้ไผเด้
เอาเจะไปใช้บัดนี้
ไป
ปานไปเสยเบิ่งนี่ซื้อบัดนี้
เดี๋ยวมือ
เฮ้ย
โตยังลูกโตยัง
ปื้อบัดนี้
โตยังนี่ แมงยังนี่ แมงยัง
เอาอยู่นะ
จิ้งหรีดจ้ะนะ
แมงจิโร่
ถือมันจำมันนะท้องข่าวช่วยอยู่
ถามตู้ย่านตู้ย่านบ่จ้ะ ถามตู้กับระบ่าวอยู่ย่านบ่ บ่ขึ้นบ่ขึ้นตกแล้วฮะ
ขึ้นไปย่างนะ
โอ้เต็งมือแม่
โอ้ย อยากนั่งนะโม
สิไงลังเลยเฮ้ย
ตกเด้อ
เอาแม่ครึ่งให้ยัง
ตัวบ่ย่านบ่ตัวบายมันน่ะ บ่ว่า บ่ย่านบ่บายนะ เฮ้อ บ่ย่านบ่น่ะบ่ย่านบ่
เจ้าย่านบ่
ฮะ
เจ้าบ่ย่านบ่
โอ้ย
มันแขวมันบ่มี
บ่ฮักล่ะ
อุ้ยย่านย่าน ตัวย่านตัวย่านอาเมียนอาเมียนย่านนี่
ไปถามตู้กับระบ่าวอยู่
ย่านอุ้ย
ได้ดิ เห็นเปล่าไหม
ถามบ่าวอยู่บ่าวย่านบ่
เฮ้ย ยังนะ
ย่านบ่เห็นดอกเอาไปอื้อเบิ่งดูหาย่านบ่
มันสิไปมันสิไปหาหูมันน่ะ มันสิไปคอดหูน่ะ
ยังบ่มีปีกนี่เนาะ
หมูมีปีกที่ได้มันแสบ มันแข็งอะไรเขาซื้อเมื่อวานเนี่ยแข็ง บ่แสบ ป้าบุญบ่าว่าซื้อสามบาทโตบ่มีปีกให้สี่โตพันมันก็พอซื้อแล้วหั่นว่ะ
ซื้อแล้วตัวนั้นเนาะ ให้ตัว500แล้ววะ เอาเรียกว่าตัวไม่ปีกแล้ว
สี่โตบ่หรือสามโตแล้วเฮาว่าเอาตัวบ่มีปีกแล้วเฮาดี มันก็มันอ่อนก็อ่อนเลย พอให้ดูไว้แม่บ่ขุดได้แล้วบัดนี้
พอแล้วอ่ะ
นี่เอากาบมังนอดนี่ใส่อ่ะ นี่ อ่ะ อ่ะถือมานี่ ถือถ้วยมานี่เออ
หน้ากันจะว่า
ตอกมาเสียใจมาเลย ตอกเสียใจ ตู้มันดีว่ะ
ให้ไปตู้เฮ็ดหูหน่อยไป
เอ้ย
นี่ไรเห็นนี่ไร
ไอ้ตู้แล้วตอกไปตอกมันตู้ไป
หูเอาตัวมันเลิกหูน่ะ
มานั่งมา
ให้เราพูดอะ
อ๋อ
ของดินมีตู้เลย
ของกินทุกกูได้เอาตะกี้
นี่ดูเอาใส่ตัวนี้วาดบ้าน
อันนี้หมากหมากแตกหมากแตก
นี่เอามาใส่พี่จิรอนะ
เอาหิวไปใช้
เห็นคานน้ำเรื่อยวันนี้
เอาตายไก่กินแล้ว ไปเลยฮะ มึงก็มึงสั่งลง
ยังอยู่
แล้ว
โอ้ย
ไก่กิน
ไก่กินเลย
เบิ่งแม่สิถ่าไล่เด้อแม่ถ่าไล่แน่มึงเด้อ
กะบานกูดิไปแม่โฮกูในร้าน
ไก่
ไก่ก็ทำไม่ได้ไก่หนึ่งไก่ด่วน
ไว้ขนาด
กูตู้ก็พักเลย
นั่นแหละเจ้าบ่มึง เจ้าบ่มึงงั้นเลยอะ ย้ำเนาะ กินละ ไก่กินเลย
บ่บริหารยานะ
บ่ดินนี่ยาลูก
ดินมักนอดเหลือ
ไปไปตู้เอาไปเก็บมาให้ไปตู้เฮ็ดคุง่วงมันให้อีกไว้
กูเก็บมาให้ง่วงไป น้อยไป มาเสียเวลาเลย
เอาน้ำใส่อยู่เอาน้ำใส่อยู่
เอาน้ำใส่ไว้ไปดิพี่น้ำพี่ จะคือบ่ถือเกิบลูกเอาเกิบใส่ก่อนบ้านแค่เกิบก่อนลูกใส่เกิบก่อนหมดดินจะครบ
เฮ็ดดินช่างอะไรวะ ก็ตู้เสียไปกูได้เอาเฮ็ดดินดอนกู อีว่าช่างนี่ว่า
เอาตั้งเอามานี่ตั้งเอาน้ำนะ พี่ เบิ่งไหมค่ะ อ่ะ เบิ่งเด้อแป๊บนึงเด้อ
เอาหมูมานี่
เอา
หมูมานี่
เอาแม่
งามกว่าไปตู้เฮ็ดได้ค่ะพี่
เออ โอ้ยได้แล้วได้ประโยชน์แล้ว
ไปร้านดินก็ได้
เอาหน่วยใหญ่ๆนั่นเขียนไปคักเด้อ มาเฮ็ดหิวเด้อ
เฮ็ดดินเด้อ
เรื่องแมวใส่นั่นค่ะ เอาไปบัดนี้
เอ้ย
ดินของเครื่องดิ เออหน้าบ่อยู่ซื้อดินของเครื่องนี่
หิวแล้วแล้วตกเลย
ยังไงกันวะโอ้ย กันยังนี่เอ้ย
เด้หมู่มันหั่น
รถพักขึ้นมาเด้อ รถพักเด้
อ ขายของเครื่องบ่
ตั้งไว้หั่นละ
ให้ตู้ซื้อแม่บัดนี้ ตู้ซื้อใส่ร้านแน่สิเหรอ เอื้อหน้าบ่อยู่ขายของเครื่องกะ
นี่น่าสิเฮ็ดเป็นอยู่ดอก ปลาดินอยู่ดอก
ป้าไปงัวก่อน
เออ ไปงัวบ่
บ่ไปลูก บ่ไปกะย่า
มันไปงัวอยู่นะ
งัวอยู่ไกลพู้น งัวอยู่พู้น
มันก็กินเบิดหมากมันเลยนะงัว
เจ้าจักน้ำให้งัวอีหมีเจ้าบ่ บ่ไปกะย่าลูก บ่ไปกะย่า
โน่ นี่แหละอยากไปโว้ย ไปกะนำเฮาแหละ ได้นะ
ไปนะ
งัวชนไหนดู งัวชนค่ะ เฮ้ย สิไป ไป มาดินั่นนะบ่าวเฮา ไปดินั่นบ่าวเฮาไป ไป เมือขายให้พ่อตู้กับบ่าวไป ซื้อซอยแน่เถาะ ไป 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 เมือให้ละบ่าวซื้อเด้อ ฮะ ให้บ่าวซื้อเด้อ บ่าวซื้อบ่เถาะ
ไหน
บัตรขายน้ำบานได้เถาะ
น้ำบานบ่นี่ อ๋อ โต
มาแม่จ่อยซื้อนี่มา
สิขายเบิดเด้ กูสิเอาใช้บัดนี้ของกูบัดนี้
หาบเอา การหาบมาเลย
กูสิเอาไปใช้บัดนี้
เอาไปให้ไปตู้ว่าวันนี้
เออ ลูกไปตั้งเอาน้ำลงไปบัดนี้ไป คุมรถ
น้ำเหี่ยอะไร
<laughs>
ตักเอาโลดน้ำให้หน้าน่ะ เหี่ยก็ตักเอาโลดนะ วะ หน้าน้ำตักเอาโลด บัตรขายเท่าไหร่นี่
ขายให้ตู้
ขายให้ตู้ ขายจักพันนี่
ขายพัน
5,000
5,000
เออ <laughs> ขายพ่อบุญเด้อ
ขายพ่อบุญ
เออ ซื้อ ฮ้องเอาก็ได้ ฮ้องเอาก็ได้ ฮ้องเอา บ่ต้องขึ้นดอก เฮ้ย ซื้อซอยแน่เหรอ
พ่อบ่ได้
บ่ขึ้นก็อย่าลูก เราใส่อยู่ลุ่มแล้วน่ะ มันมีน้ำนี่ เฮาเบิดแล้วเฮาก็เติมน้ำนี่ สิขึ้นให้ไล่ให้เดี๋ยวนี้นะ
ยัน
ฮะ พ่อผู้นอนผู้เฮง
เอานอนหลับเถอะ
บอกได้ไหม ซื้อซอยแน่เหรอ บอกได้ไหม
จับเราที่นอนหลับ
ที่นอนนี้เหรอ
ไปเอ้ย ซื้อของเครื่องซอยแน่เหรอ <laughs> เฮ็ดได้บาดนี้ มัดขายจักพันน่ะ ขายจักพันแม่ซื้อซอยนี่ <laughs>
ไปนี่เราไปนี่เราไปมุกนะ นี่เราไปขายเขา นะ
อยู่ในแนวนะ
เออในแนว
พอบุญมาซื้อซอยซ้ำ บ่ ลูกขายอัน5,000ผู้ ให้ซื้อนะ
ได้กิน
หืม กินบ่ไข่ กินบ่ไข่แม่เอาไข่ให้
กินไหมแม่
เด้เราตื่นเนี่ยเอามาขายแล้วแม่บัดนี้ เอามาขายแล้วไป บอกพ่อบุญโยซื้อซอยในอัน5,000ใช่หรอ
หาบ้านได้
<laughs> อู้ผู้สิซื้อก็นอนรับคักแท้อันนี้ สิซื้ออยู่บ่อันนี้ เอาหมอนให้พ่อแน่เด้อ เอาหมอนให้พ่อให้แน่ นี่ บอกแล้ว เพราะหมอนจ้ะ
ข้าวมัน
เอาไม่ค่อยหมอนน้ำลูกนะ
ใจไป
ฮะพอนอน
ไอ้ ขอใจเลย เลย
ในได้บัตรนี่ ในได้บัตรนี่ ฮะเสียงรถไฟนะ ในได้บัตรนี่ ในได้บัตรนี่ตึ๊ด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  กินบ่ไข่ลูกกินไข่บ่ แม่เอาไข่ให้เลย
ไก่ กุ๊กไก่กิน
เออต้มเลยไข่เมื่อกี้นี่ ต้มเลยเอาบ่ กินบ่ ฮะ เจ้าจะดึกลงได้กุญแจเคลื่อนตู้เลยนะ กุญแจล็อกโจรได้ลูกเอ้ยนะ ล็อกโจรได้นะ
หนูตูนได้นะ
เออ
ตูนด้านเบาด้านไหน ลูก
เอาบ่ไข่นี่แม่สิแก้นี่
ตูนนะ
เอาบ่แม่แกะไข่ให้นี่ บ่ดอก เอาแกะไปไข่ โอ้โห ข้าวกะเขียวงามงามป้าลุงเอ้ยเนาะ บ่ได้มานาแต่เหิงเติบป้าจ่อยกะ
เป้งเป้งเป้ง
หมากหุ่งแม่ตู้จนใหญ่พวกพี่น้องเอ้ยเนาะ กี้บ่มีหมากหุ่งกิน มานี่มีหมากหุ่งนะได้บัดนี้ เดี๋ยวเจ้าจะถิ่มนี่ลูก ตู้หาเด้ โอเคจ้ะ ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ป้าลุงเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมเด้อ นี่ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี ธุจ้าก่อนลูก ธุจ้าก่อน
หาบ้านนะ
สบายดีก่อน ไป หันหน้ามาสบายดีก่อน
ตู้กินแม่แม่ ตู้กินแม่แม่ ตู้กินแม่แม่
เด้ แม่มเจ้าสิไปฮ้องตู้น่ะ แม่มใกล้พ่อน่ะ ไป ไปกินไป